ถ่ายเป็นความทรงจำ เพราะว่าไหนๆก็จะออกแล้ว นี่ เนี่ยคือของที่เราใช้นะ จะมีโล่หิมะแล้วก็ปืนโปะ อุ้ย คลิก เราขอยังไม่ออกดีกว่า แต่เราก็จะออกให้พวกเราไม่เขาชอบเล่นเกมคนเดียว เราดูสิ เราได้ตั้งขวานทรงพลังของดีๆมากมาย แต่เราก็ต้องออก ดูดิ มีปืนไซบอร์ก มีอันนั้นพ่นพิษ มีพลั่วหิมะ มีหอก มีไฟฉายทรงพลัง มีปืนไรเฟิล แล้วสิ่งที่เราชอบมากที่สุดก็คือปืนไซบอร์ก เราได้ฟรี เพราะเราได้มาจากที่เราไปช่วยเอล เราบอกเอลว่า เราพูดว่าเอล ถ้ากูช่วยมึงแล้ว กูช่วย ถ้ากูวิ่งน้ำแข็งบนครบ3รอบแล้ว มึงต้องอะไรนะ มึงต้องให้ปืนไซบอร์กกู พอเราช่วยได้ มันก็ให้ปืนไซบอร์กเราจริงๆ แล้วเนี่ยคือปืนไซบอร์กที่เราหวงเหินมาก แต่เราก็ต้องทิ้งมันไป เพราะเราต้องออกแล้ว เสียใจ ดูสิ อาหารเป็นล้านไม่ตายเพราะเรื่องอาหารง่ายๆ ผ้าแผลก็หมดแล้วก็ต้องช่วยเพื่อน เราตายแค่หนึ่งรอบ เพื่อนตาย4รอบ รวมกันเป็น5รอบ เสียใจมาก ไม่รู้เลย เราต้องออกแล้ว เพราะเพื่อนเราก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกัน เพื่อนเราอะไปถือมะพร้าว ต้องเป็นงานศพ แต่เราก็ต้องทิ้งไปจริงๆ ปืนไซบอร์กของเรา หอกของเรา อันนี้พ่นพิษของเรา โล่หิมะ ค้อนโอสพินี่อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ไฟฉายทรงพลังของเรา ก็ปืนไรเฟิลของเรา ทั้งหมดนี้ก็คงต้องจากกันไป นี่แหละความทรงจำของปืนน่ะ ยังไงก็ต้องทิ้งแหละ แค่นี้แหละ เสียใจ ต้องทิ้งลูกนี้ไปจริงๆ แล้วเราก็ไม่ชอบเล่นคนเดียวด้วย ต้องไปแล้ว